Stop it ไม่มีในโลกนะคะ ห้ามอ่านออกเสียง stop it เด็ดขาด ต้องออกเสียงว่า stopped
มาเรียนกับครูจะตัวเป็นๆกันไหม ดีต่อใจมากันไวๆเลยครับ จะใส่บทเรียนลงไปในความรักไทยสังคมอังกฤษคณิตวิทย์มามา
Hello everyone, so today you're now with Miss Pink. สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับ Miss Pink นะคะ วันนี้นะคะ Miss Pink จะพาไปสอนการอ่านออกเสียง ed อย่างไรให้ถูกต้อง ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ กฎข้อที่หนึ่งนะคะ เมื่อไรก็ตามที่เห็นคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย t หรือ d นะคะ เราจะออกเสียง it ยกตัวอย่างเช่น wanted needed visited กฎข้อที่สองนะคะ ออกเสียงเป็น t หรือ t เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่นักเรียนเห็นคำศัพท์ลงท้ายด้วยตัวอักษรพวกนี้นะคะ ซึ่งมันจำยากแต่วันนี้นะคะครูพิงค์มีเทคนิคดีๆให้ค่ะ ให้นึกถึงร้านอาหาร สอง ร้านนะคะ ร้านแรก เค เอฟ ซี อีกร้านหนึ่งค่ะ คือร้าน S and P แต่เราจะไม่ใช้ and นะคะ เราจะใช้ตัว x แทน and ค่ะ แล้วก็สองตัวสุดท้ายนะคะคือ ch ซึ่งเป็นเสียงชึกชักชึกชัก เสียงรถไฟค่ะ และเสียงอีกเสียงหนึ่งคือเสียง ตัวอักษร sh นั่นเองค่ะ ไปดูคำศัพท์ตัวอย่างกันเลยค่ะ มีคำว่า fixed kissed looked อ่ะแต่เดี๋ยวก่อน อืม ไม่ได้นะคะ คำนี้เนี่ยหลายๆ คนใช้ผิดบ่อยมากคำว่า stop เด็กหลายคนจะชอบออกเสียงเป็น stop it ซึ่งผิดนะคะ ครูพิงค์มีเทคนิคอีกแล้วค่ะ เทคนิคง่ายๆนะคะ นึกภาพตามค่ะ เจ้าเป็ดกำลังเดินมากับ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 อ่า ทีนี้เนี่ยเราหันไปปุ๊บ เราบอกว่า stop เป็ด เจ้าเป็ด เจ้าจงหยุดเดินนะ ถามว่าเป็ดเข้าใจในสิ่งที่เราพูดไหมคะ no no ไม่เข้าใจค่ะ ฉะนั้นจำไว้ค่ะ ห้าม stop เป็ด เพราะเราไม่สามารถสั่งให้เป็ดหยุดเดินได้ต้องเป็น stopped กฎข้อสุดท้ายนะคะ ออกเสียงเหมือนคำว่า d หรือตัว d นะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่ามีตัวอักษรอะไรบ้าง แต่ว่าทุกคนต้องจำนะคะ เริ่มค่ะ B G J L M N R V W Y and Z อีกรอบค่ะ B G J L M N R V W Y and Z ยกตัวอย่างเช่น called cleaned loved สุดท้ายแล้วนะคะ มาเรียน Summer Course เยอะนะคะ เจอครูตัวเป็นๆ มาเซ็นทะเบียนเรียน Summer Course ค่ะ บ๊ายบาย
Summer, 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 summer class.